ไปดูเหตุการณ์อุกอาจที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะหนุ่มหึงโหดค่ะใช้ปืนไปยิงชายคนใหม่ของแฟนเก่านะคะคือยิงเนี่ยตอนแรกคือแฟนใหม่เนี่ยผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาอ่ะบาดเจ็บพยายามจะไปโรงพยาบาลแต่ว่าผู้ก่อเหตุด้วยความแค้นค่ะตามไปยิงซ้ำนะคะเรียกว่าเป็นการยิงแสกหน้าแล้วดูตามเนื้อตามตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยพบว่ามีรอยกระสุนรอยแผลอีกเป็นสิบแผลพนักงานสอบสวนสภ.สามชุกพร้อมกับแพทย์นิติเวชไปตรวจสอบสภาพศพของนายภูริวัฒน์อายุ สามสิบสาม ปีหรือว่านายบิ๊กที่ถูกยิงแสกหน้าด้วยปืนลูกซองส่วนตามตัวอย่างที่บอกที่หน้าอกแขนซ้ายใต้ราวนมซ้ายเป็นรูพรุนกว่าสิบแผลเสียชีวิตอยู่บนรถกระบะซึ่งจอดอยู่บนถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลกระเสียวภายในรถยังไปเจอปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดพร้อมกระสุนหกนัดก็เลยตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานผู้ก่อเหตุคือนายโอ๊ตหรือว่านายกรฤทธิ์อายุ ยี่สิบสาม ปีขับรถกระบะคันสีขาวหลบหนีไปเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ค่ะนายโอ๊ตกับนายบิ๊กมีปัญหากันเรื่องความรักเพราะว่านายบิ๊กเนี่ย เป็นคนรักใหม่ของนางสาวนิ้งนางสาวนิ้งก่อนหน้านี้เคยคบกับโอ๊ตอยู่ซึ่งโอ๊ตเนี่ยเลิกราแต่ไม่เลิกรักไงคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีการนัดมาเคลียร์ปัญหาพอไม่ลงตัวเลยเกิดการทะเลาะวิวาทกันนายโอ๊ตซึ่งเป็นแฟนเก่าไล่ยิงในบิ๊กซึ่งเป็นแฟนใหม่หนึ่งนัดก่อนบิ๊กบาดเจ็บจากนั้นบิ๊กกับนางสาวนิ้งก็กำลังจะขึ้นรถไปโรงพยาบาลแต่โอ๊ตตามมารอบนี้มายิงซ้ำจนเสียชีวิตหลังจากถูกกดดันอย่างหนักโอ๊ตค่ะได้เข้ามอบตัวกับตำรวจจึงถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหานะคะส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเพราะว่าถูกทิ้งไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตรตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ